สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องฮอตเพื่อนซานเด้อ
หอดเฮือนกะ
โอ้โหย ตกนะ
ตกตก
บ่ติกันนะพี่น้องเนาะ สงกรานต์
มาหอดพอดีสี่โมงสี่โมงพากันเพลีย เพลียนั่งรถมาแล้วก็เลยพากันนอน
แม่น
นอนตื่นมากะไปซื้อกับข้าวสำเร็จรูปมากิน หนึ่งข้าวฮ้อนเอาลูก
แนมหนาอีแม่
อืม
แนมหนาอีแม่
แนมเลยลูกเอ้ยแนมเลยแนมไปเด้
พอแนมผู้สาวได้มื้อนี้
แนมเนี่ย
โอ้ แนมจน
เออแม่แม่มือมือนี่
แนม แนมจนหางตาบ่วาง
เออ
แม่แม่แม่มือมือนี้ฮะ เบาเบาเบาก็โดดและและและนำผู้สาว
ผู้สาวแหละนำ
เราก็โสดเลยนำผู้สาว
เห็นพอเต้นรำวงพี่น้องเลย มาจูงเอาแขนพอไปจะไปหาเต้นรำวง
แม่นซะบ่ลุง
ไม่ให้พอเต้น
อืมไม่อยากให้อีพ่อชอบเต้นนะพี่
อืม บ่เป็นหยังลูก
อันนี้อ้อมหมักมี่แกงหมักมี่พี่น้องเอ้ย อันนี้แกงกะทิ
มาลูกกินไข่เหลืองนะ เออ
ไข่อันนี้
อืม
มันไว้
เจ้ามักงานเด็กน้อยนะ
บ่มักคือกัน มักคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำได้แล้วเด้อจะอาบน้ำแล้ว
น้องลุงอาบแล้ว อาบแล้วเนื้อโตละอาบแล้วก็นอนพักผ่อนแล้ว มื้ออื่นต้องเรียนในนางลุง อืม มาเห็นพี่น้องเอ้ย
มาอีกก่อนนี้ด้วย
ตอนน้อยๆอะไรลูก
เออแม่
หืม
แล้วมันแล้วมันมาแต่ใส่
มาจากเขาเลยลูก
มันจะเขา แต่มันก็มาได้ มันเกิดมาจากเขา
หกปีลูกเอ้ยดูมันบดเข่านะ ก่อนเป็นเข่ามันต้องเป็นเข่ากากก่อนหรือเป็นบอก อืม แล้วก็มาบด ยีนมันอยู่
เอาไปสี เอาเขาไปสี
เขาไปเชียร์
เศษเหล็กในห้องสีมัน ตกลงไปในเขา
นั่นแหละ
เขาก็มามาเขาบ่ได้เบิ่ง เอามาหนึ่งกิน เอามาหยำ
ขัดเข่าอยู่เขาคายกองมันบ่มีมาคีนนะอยู่เวียงนะพี่น้อง เขาแบบเขาซีพีเนาะ
อ้าแม่มัน
สำเร็จรูป
บ่มีอัน
บ่มีมาคีนพี่น้อง
แม่อีหยังกัน
เอาบ่ เอาเข่านี่ลูก
อันนี้เขาบดตามหงสีแล้วเอามากินเลย
เอา
บ่ผ่านการคัดเลือก
อืม
ของเขาอันมีมาคีน
เขาอ่อมเขาไปใส่ผักเลยเนาะ มีแต่มังมีล้วนๆไม่ผักคะ
อืม
ไม่ได้ว่าอัน
อืม เอาไม่เนาะ
อืม
มังมี่อยู่เลย มังมี่ดิบบ่แม่นมังมี่สุกเด้อนี่ละกระบองเด้อ นี่มังมี่เด้อ
ย่างไปทางเบากุ้งก่อนกินข้าวแล้วจักหน้อยอืม
ไปลินเนาะ
อืม เป็นอะไร
เป็นลง เขาหมอ บ่ได้ไปทำบอกกุ้งอะแล้วก็บาป
เขาน้ำมา
อุตส่าห์มาจึงตั้งแต่วันที่
มันคือเจาะบ่ได้
สิบพู้นเนาะ มาครับ ท้องลงท้องลงท้อง
กินข้าวอย่าเห็ดเล่นลูก
เจ็บท้อง แม่อยู่เรือนคือกันนะพี่น้องเอ้ยบอกอันนั้นก็บ่สบายก็ ลงท้องเห็นน้องโทรมาอยู่
ไปกินเพีย
โอ้โหนะ
อืมเออมาแขนเธอล้างนั่นจ้ะ
อืม
ผมหักสินหนุ่งไปทำ
หมัดแล้วก็มาเนาะ
แต่ อีแม่ต้องมาถึงแล้ว
เจ้าไปโรงเรียน
เอามาผูกแขนเอง
บ่เกี่ยวกับเจ้าดอกลูก
อืม
เฮาฮู้ เจ้าฮู้เจ้าต้องไปโรงเรียนมื้ออื่นนะ
อืม เขาเขาคิดได้แล้วว่ามื้ออื่นไปโรงเรียน
<laughs> เจ้าไปจากได้สินไปนำแม่เพียง
แต่ เขาลืม
เออ
อืม อืม
เขาลืม
ขาดโรงเรียนสองมื้อแล้ว เข้าใจ
ไป
ขาดวันศุกร์ ไปเล่นน้ำ แล้วก็วันจันทร์ มันนี่แล้ววันจันทร์
มันบ้านบ่แพน
อืม
นายครูถามหาแล้วน้องลงไปไสเด้
เพิ่นบ่ค่อยได้ขาดโรงเรียนดอกพี่น้อง
แม่
ก็บ่อยากขาดเนาะหมู่หลาย
หากมาขาดเนี่ย
มาหน่อย ใครจะพูดถามว่าไปใส่มา คือบอกมาโรงเรียน
จะก็เว้าตรงๆไปเลยแหละ
เขาเลยอะ
แม่น้องลุงพาไปขึ้นบ้านใหม่ น้าบ่าว บ่าวแพน
ได้บอกสาวครูพร้อมบ่ ติดตามคลิปแม่เฮาเด้อว่าสิ
บอก
อ้าว
ติดตามช่องน้องลุงเด้อ
อืม
บอกบอก
หาเป็นอยู่บ่
ติดตามน้องลุงคนน่ารักไง
บอกตาบอก
อ้าวจังฮู้ว่าน้องลุงไปไสไปไสว่าสิ
อืม น้องหัวน้องลุงขาดเพราะหยัง
ลุงพาพอโซเลีย อืม
ไอ้แม่ก็บอกไปให้ แต่แต่ส่งมาอยู่โรงเรียน
เอาข่าวได้ไหมลูก
อืมน้ำเรื่องเลย
อืม
ทางเฮือนก็ร้องเพลงคาราโอเกะพี่น้องเอ้ย
แม่ ยังบริษัท
เอานะเออกินเลย
กันแม่ใหญ่
อ่ะ จะอิ่มพี่น้อง สิพากันอาบน้ำอาบในแล้วก็สิไป
พ่อหน้าก็บอกเป็นฟัง
คุยกับเบาแพทย์หน่อยหนึ่ง
บ่คุ้ม
เออเบากุ้ง
บ่แม่นหนึ่งไปตาเรือบ่ โอ้ย
เบากุ้ง น้องม้ามากะ จะได้กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องผู้เจ้าอยู่ คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมทาง
สอง
แม่พ่อลูก <laughs> อันนี้กาหน้าช่องกาหน้าอันนี้ช่องลุงนะคะ
พ่อคือว่าอ่านไป
อัน
ลุงน่ารัก
เนี่ย
น้องลุงคนน่ารักเลยจ้า
เปลี่ยนไปตามกาลเวลาพี่น้องตะวันนี่
เวลา
บายบาย
เปลี่ยนตลอด
เปลี่ยนตะเปลี่ยนตามผัวพี่น้อง